ติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคูนิโอไม่ใช่แล้ว Go Go คูนิโอไม่ใช่อีกแล้ว Go Go Samkok นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาบอก ถึงเรื่องตู้พิเศษนะครับ มันมาเป็น S1 ว่าการจะเปิดตู้เนี่ยต้องเล่นผ่านด่านไหนนะครับ แล้วก็การเร่งเลเวล สายฟรีใช้ตัวสรุปสายฟรี อันนี้เราพูดถึงสายฟรีไม่ได้สายเติมใช้ตัวแบบไหนดี แล้วเราทำไมเราทำทีมเนี่ยควรจะทำเป็นทีมสีเดียวกันเพราะอะไรนะครับ แล้วก็รวม quest เลย รถม้าตีเมือง quest ที่คนติดกันอ่ะเดี๋ยวมีค่อยรวบรวมไว้นะครับสำหรับคนที่ติดนะครับ การเร่งเลเวลไวๆก็กดตรงข้างบนเลยครับ นี่เพื่อนๆดูเห็นไหมเราต้องผ่านด่าน22ถึง22/4เห็นไหมครับ ก็จะได้หัวใจเห็นไหมเขาบอกปะทะกับนายพันธมิตรในระดับโลกก็คือกดซ้ายล่างตรงนี้ครับ กดโลกนี่ ปะทะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนสังหารทหารพิทักษ์เมืองนะครับ เพื่อนๆก็กดไปทำได้เลยนะ เก็บไม้ข้าวสาลีแล้วก็ผลิตไม้กระดานซาลาเปาให้ครบนะครับผมก็ประมาณนี้ เราได้ค่าหัวใจถ้าเกิดเพื่อนๆอยากพยายามแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเล่นนะ ถ้าอย่างนั้นจะเอาหมดนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปตู้พิเศษมาตอนไหน ตู้พิเศษกดเกณฑ์เห็นไหมคู่หูและเทียมทาน อันนี้หมีไม่แน่ใจนะ แต่ว่าหลังจากที่หมีเข้าพันธมิตรอะแล้วก็ผ่านด่าน20ขึ้นไปอะมันจะมีตู้มาใหม่นะครับ มันก็คือตู้ S1 นี่เองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนจูกันเหลียงกุยแก่ใต้เกียว เตียวเซียน เตียวหุยเขาทู ถ้าเกิดเป็นตัว TSS ก็จูกันเหลียงอะกุยแก่เนี่ย2ตัวนี้แน่นอน 100% นะครับ เตียวหุยมีแจก2วันก็สำหรับคนที่อยากจะปั้นนะครับ ใช้ตัวเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถดองตั๋วแล้วก็เอามาเปิดตู้นี้ก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดตัวนะ ข้อดีของตู้นี้ก็คือมันก็จะเป็นตัวที่ จะพูดว่าไงเดียตัวเทพไปเลยของโจ๊ก2ตัว แต่ว่า มันก็จะไม่มีกวนอูเนี่ยแหละปัญหาคือตรงนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆลองเลือกดูแล้วกัน ข้อดีก็คือสมมุติถ้ามันไปออกตัวที่แบบว่าหายากขึ้นจกขึ้นมาก็จะเป็นเตียวหุยหรือขงเบ้งใช่ไหมอันนี้มันก็คือได้เล่นแน่นอนถูกไหมครับ ถ้าวุยก็คือกุยแก่กับเขาทู แต่ถ้าเกิดเป็นง้อก็ซุนเกียนะเก่งซุนเกียใต้เกียวอะไรพวกนี้ครับเตียวเซียนเตียวเซียนนี่ฝั่งลิโป้ แต่ไม่มีลิปโป้นะตู้นี้ก็มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่าคือ rate มันก็หลุดน้อยกว่า ถ้าเรามาดูในส่วนตู้ธรรมดามาตู้ธรรมดาโอ้โหหลุดบานเลยจก4ตัวแต่จกพวกนี้มันเก่งหมดเลยไงแต่ก็อาจจะแบบเปิดตู้นี้ก็มีโอกาสหลุดเยอะกว่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ลองเลือกสรรดูแล้วกัน อ้าวเลเวลขึ้นแล้วแต่ก็ไปไหนต่อไม่ได้ <laughs> ตีมันก็ต้องรอเวลาเกมนี้ ต่อไปในส่วนการจัดทัพนะอันนี้ของหมีเองนะคืออันนี้ก็หมีก็เป็นสายฟรีสายเติมน้อยแล้วแหละก็สรุปให้ฟังเลยว่าเราควรจัดสีเดียวกันครับเพราะเดี๋ยวมันจะมี skill ผสานนะครับ ถ้าใส่เป็นสีเดียวกันจะได้พลังด้วยนะครับนี่ skill ผสานตรงนี้ครับ เนี่ยปลดตอนเลเวล17ตอนนี้มี14อีก3เวลนะครับก็อันนี้แนะนำนะว่าให้พยายามใส่เป็นสีเดียวกันตอน1ทีมแต่ว่าบางคนอาจจะเอา skill มา combo กันอะไรอย่างเงี้ยให้มันลงตัวลอยแล้วฟาดอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดไปก่อนได้แต่ว่ามีเห็นเซฟนอกเขาใส่แต่เป็นสีเดียวกันหมดนะ ประมาณนี้นะครับ คำถามก็คือว่าเราควรปั้นตัว SR ไปเลยครับพี่หมีคืออย่างนี้คือปั้นได้นะแต่เพื่อนๆจะต้องเปิดซ้ำไม่ได้ก่อนถูกป่ะ เนี่ยอย่างกวนอูหมีก็เติมตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้เลยเห็นป่ะเนี่ยจกหมีไม่ได้เลยนะเห็นป่ะเล่าปี ก็ไม่ได้นะครับจูล่งก็ไม่ได้เห็นป่ะเตียวหุยมันได้ login ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตัวอย่างกวนอูซ้ำหรือเตียวหุยก็ทำกวนอูกับเตียวหุยหรือว่าจะไปเปิดตู้ S1 เอาขงเบ้งก็ได้หรือว่าจะเป็นจูล่งก็ได้พวกนี้ใช้ยาวแต่ว่าอย่างที่หมีบอกไงถ้าเกิดเปิดไม่ได้ไงมันเล่นไม่ได้หมีก็เลยแนะนำว่าถ้ามันเปิดตัว SR ที่เป็นตัว top ไม่ได้ก็เอาพวกโอยเอีย CC ก็ได้ครับ เนี่ยอย่างหมีก็ใช้อุยเอียกับ CC มันก็เก่งนะไม่เห็นว่ามันจะกากตรงไหนเลยข้อดีของการเล่นตัวบ่อนรองพวกนี้ก็คือว่าเราสามารถอัพดาวได้เห็นไหมใช้ตัวของเขาเอง1ตัวซึ่งก็เปิดออกง่ายๆอยู่แล้วแล้วก็ตัวของโจ๊ก5ดาวก็กดมาทำได้เลยครับ สามารถทำ5ดาวแบบสบายๆได้เลยก็อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะทำแล้วเสียเปล่าหรือเปล่ามันสามารถกดเกิดใหม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติดาวมันไม่รีใช่ไหมก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปกินตัว เห็นไหมเนี่ยต้องไปกินตัวดาวแดงอยู่ดีในฝ่ายตัวเองครับเพราะนั้นเพื่อนๆสามารถเอาตัวธรรมดาทำไปก่อนได้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างเช่นหมีได้กวนอูแล้วเดี๋ยวมันค่อยไปกิน1ดาวแดง2ดาวแดงก็ค่อยเอาตัวที่เราไม่เล่นเอามากินก็ได้ถูกไหมครับก็ประมาณนี้ อันนี้หมีเล่นตามนี้เลยนะเพื่อนๆจะลองตามหมีก็ได้สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยหมีแนะนำว่าพยายามอัดดาวให้ไวที่สุดดีกว่าครับเพราะว่าเวลาเราอัดดาวเข้าไปมันได้ค่าพลังเร็วพอเราได้ค่าพลังเร็วเราก็ผ่านด่านง่ายแค่นั้นเองครับ เนี่ยอย่างอุยกายนี่หมีอ่องบานเลยเร่งทองอะไรพวกนี้เดี๋ยวว่าจะทำแล้วเนี่ยซุนเกียกับจิวยี่หมีไม่ออกเขาคงไปต่อไม่ได้นะครับ ตัวง้อออกบ่อยๆนี่อุยกายเร่งทองเทียนเผาไอ้3ตัวเนี้ยแม่งออกแบบดูโอมากอะ อุยเหรอแต่อุยหมีออกเขาทูบ่อยมากอะนะ ส่วนใหญ่จะออกเตียวครับกับซีหลงเนี่ย <laughs> ร้อยละ90จกนี่แฮหัวเอียนนะ 90% เลยกับ CC อ่ะ2ตัวนี้บ่อยมาก ตัวอื่นไม่ค่อยออกนะครับ อุยเอียอุยเอียอุยเอียกับ CC นี่โอ้โห 90% เพราะอย่างที่บอกทำทีมตอนนี้เน้นดาวไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตเกิดเราไปเปิดพวกกวนอูเตียวหุยซ้ำได้ก็ค่อยมากินแล้วเกิดสมมติมันถามหา1ดาวก็ค่อยเอาตัวที่เราไม่เล่นเอาไปกินก็ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะ อันนี้ไม่รู้นะแต่มีเห็นเซฟนอกเขาเล่นกันเป็นก๊กเดียวนะต่อทีมก๊กใครก๊กมันไปเลยอ่ะมันจะมีท่าประสานดีกว่าประมาณนี้นะครับ จัดทีมสีตู้พิเศษ สายฟรีโอเคเรียบร้อยแล้วจบ4เรื่อง ต่อไปเป็นในส่วนการส่งมานะครับแล้วก็ quest ทุก quest เลยที่คนติดกันตีเมืองอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ กิจรถม้าทำยังไงส่วนใหญ่คนติดกันนะครับนี่อันนี้มีก็ส่งแล้ววิธีการส่งกิจรถม้าก็คือให้เพื่อนๆกดมาคำว่าจูครับขวาล่างเห็นป่ะขวาล่างมันก็คือกิวนั่นเองนะครับกดตอนผ่านด่าน20พอเพื่อนๆมาเสร็จเพื่อนๆกดขวา ล่างเลยครับเห็นป่ะคนขับรถม้าฉลองตรงนี้เลยครับเนี่ยมันจะมีให้เรากดมีก็กดหมดเลย มันก็จะส่งเราก็จะผ่าน quest นะครับ นี่เดี๋ยวให้ไปดูรถมาครับ อุ้ยรถหมีมันวิ่งพอเมื่อกี้ไปอันนี้ได้รับการช่วยก็เฮดไตก็คือของคนอื่นนะครับนี่ Luckybear เห็นไหมครับ มันก็จะแบบมีส่งของส่งอะไรถ้าเกิดเรา เป็นไปได้วิ่งตามรถมาก็ดีครับบางทีมันจะมีกล่องร่วงลงมานะครับ เราก็สามารถเก็บของได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ quest ต่างๆของเกมนี้ มีช่วงไหนที่เราต้องเล่นบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวมีขอขึ้นให้ดูครับ กิจต้องมาตอนมีกิวแล้วก็คือกิจกรรมเข็นรถม้านี่แหละตอน 5:30 นแล้วก็เป็นในส่วนตอนเวลา 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับจะมีในส่วนการทำอาหารราดครีมเก็บทองนอกนั้นนอนยาวๆครับก็สรุปก็คือเกมจะต้องมาส่งรถม้าตอน 5:30 นนะครับ 6 โมงถึง 2 ทุ่มประมาณนี้ มันเป็นเวลา guild war เกมอื่นเลยนะเนี่ย อะไรประมาณนี้ครับถ้าเราตามมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็คือเราก็ส่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีกลับไปเห็นบ้านนี่ quest หมีผ่านแล้วก็แปลว่าส่งรถมาหมีผ่านแล้วครับแต่ก็ยังไม่มี quest ขึ้นมาตอนนี้เหมือนจะตันแล้วนะเพราะว่ามันก็มีแต่ตีด่านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ นี่พอเราส่งรถมาเราจะได้กล่องบานเลยครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมานะครับอะไรประมาณนี้ นี่มันจะมีบอกเวลาเนี่ยนะเลเวลที่กำหนดนะครับเนี่ยเวลาจะมีบอกเลยเห็นไหม5 โมงครึ่งถึง3 ทุ่มคือจริงๆเราไม่ต้องมาตอน 5:30 นก็ได้มาตอน 6 โมงแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นให้เสร็จแล้วค่อยมาส่งก่อนก็ได้ครับเห็นไหมก่อน3 ทุ่มนะครับประมาณนี้นะ เกมมีอะไรอีกไหมมีคิดไม่ออกแล้วอะมันหลักๆมันมีแค่นี้จริงๆอะ เนี่ยระหว่างนี้เพื่อนๆว่างก็เนี่ยครับมาไล่เก็บกล่องกับคนที่เขาส่งรถมาช่วงเวลานี้ก็ได้ครับเราจะได้กล่องฟรีบานเลยนะครับกล่องเอาไว้ทำอะไรเห็นไหมเปิดหีบสมบัติถ้ามันออกไปถึงแดงเนี่ยเราจะได้ตัว5ดาวเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วหมีก็กดผิดอีกแล้ววิ่งกลับไปกลับมา รู้สึกคนส่งรถมาจะครบแล้วนะ ต่อไปก็คือการตีเมืองนะเกมนี้มีระบบตีเมืองด้วยนะครับมีลืมเลยมางั้นไม่รู้ทำอะไรทำเมืองเนี่ยแหละ เมืองมันจะมีติด quest อยู่เพื่อนๆรู้สึกมันให้เรายึด2เมืองมั้งเมืองกดที่โลกเลยครับซ้ายล่าง นี่เห็นว่ามีจะยึดที่นา1ที่ครับแล้วก็ตรงนี้พยายามมันจะมี quest ให้เรายึดน่ะก็คือยึดที่นาเอาเลเวล1ก็ได้ครับเลเวล1ง่ายแล้วก็ไปเลเวล2อะไรประมาณนี้นะครับ หรือเราจะย้ายเมืองก็ได้แต่ถ้าไปเมืองหลวงเราก็ต้องตีกับคนเยอะก็คือระบบสงครามเกมนี้ก็มีประมาณนี้เองครับ ครับอารักขานี่เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับเห็นไหม ทุกคนเขาก็ที่เป็นพันธมิตรของกิลด์นั้นเขาก็จะลงคนไปกันครับเห็นไหมเวลาเราเข้าไปตีเราก็ต้องแบบบุกเข้าไปอ่ะ ค่อนข้างยากนะต้องมีพันธมิตรที่ดีนะครับประมาณนี้ มันไม่มีฉากสู้นะคือที่หมีกดไปมันก็จะแบบเดินเดินเดินไปเข้าเมืองแล้วก็ตีอะไรประมาณนี้ครับหลักๆเกมนี้ก็มีอยู่เท่านี้เอง มีระบบอะไรไหมเดี๋ยวมีขอคิดแป๊บนึงนะ คือหลักๆเกมนี้ปัญหาคือไม้จริงๆนะไม้แต่หมีบอกคลิปที่แล้วเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ เอาเป็นนี่ก็ได้ครับระบบตรงนี้นี่ เราต้องพยายามรีบตัดไม้เนี่ยให้เปิด แปรรูปเลเวล3ให้ได้ครับเพราะเกิดเราเปิดแปรรูปเลเวล3ตรงนี้ได้ 300% อีกตัวหนึ่งมันจะตัดไม้เร็วแล้วก็ข้างบนคือความเร็วตัดไม้ก็คือตัวหาไม้ไอ้พวกนี้ต้องเปิดระดับ3ให้ได้พอปลดเสร็จจะง่ายเลยครับชีวิตจะดีขึ้นเยอะประมาณนี้นะครับ เทคนิคการใส่แต่ละบ้านก็เพื่อนๆกดเข้าไปดูเลยครับตัวไหนเปอร์เซ็นต์เยอะก็ใส่แค่นั้นเองครับมันจะเป็นตัวเฉพาะทางมันประมาณนี้นะครับพยายามหาตัวเปอร์เซ็นต์ที่ใส่ให้เยอะครับให้หมดเลยประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วอะมันหลักๆมันมีแค่นี้เองจริงๆเกมเนี้ยนะ ต่อไปเป็นส่วนการเกณฑ์ทหารนะครับการเกณฑ์ทหารก็คือเพื่อนๆจะต้องหาคนเกณฑ์ทหารนะครับ นี่จุดนี้ครับเกณฑ์ทหารวิธีการหาเกณฑ์ทหารก็คือให้เพื่อนๆไปหยุด หาคนครับที่มันเป็นชาวบ้านน่ะนี่เห็นไหม ชาวบ้านที่แบบไม่ได้ใส่ชุดขุนนางถ้าเป็นชุดขุนนางมันคือคนที่ทำงานในเมืองเราหรือทหารเนี้ยไม่ได้ครับเห็นไหม อันนี้มีเราก็จะเหมือนแบบเดินเข้าไปปลุกระดมเขาอะ เฮ้ยว่านายจงรักชาติกอบกู้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรก็ว่าไปเห็นป่ะเขาบอกครับผมเสร็จแล้วเราก็ลากเข้ามาตรงร้านครับนี่แค่นี้เห็นป่ะเขาก็จะมาสมัครทหารพอมาสมัครทหารเสร็จเขาจะใส่ชุดเกราะเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวมันจะคุยตามคิวครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ นี่ใส่ชุดทหารแล้วผมพร้อมรบแล้วครับเพื่อชาติอาจจะให้นี่แล้วเราก็มาเต้นระบำตรงนี้เลยครับถือว่าตัวหลักเราจะมาช่วย อันนี้เขาเรียกว่า trainer trainer การฝึกทหารให้ร่างกายแข็งแรง <laughs> นี่มึงเต้นท่านกกระเรียนกันหรือเปล่าวะ เกณฑ์ทหารก็ quest มันจะมีอยู่ประมาณ 5-7 คนเนี่ยแหละเพื่อนๆก็เดินหาเลยครับ เนี่ยใส่ชุดขุนนางอะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะว่ามันคือคนในเมืองเราครับเนี่ยอย่างนี้น่าจะได้ปะเห็นไหม ใส่ชุดชาวบ้านน่ะชาวบ้านน่ะเพื่อนๆก็เข้าไปปลุกระดมเลยครับเขาก็จะโอเคครับผมต้องรับใช้ชาติเอ้ยนายแว่น จงรับใช้ชาติหน่อยตอนนี้ทหารขาดแคลนได้เลยครับพี่โอ้โหอะไรก็ว่าไปเดินตามนะครับแล้วก็เอาไปส่ง เรียบร้อยครับแค่นี้คือการเกณฑ์ทหารหลักๆก็มีอยู่3 quest นั่นแหละที่ค่อนข้างยากนะครับก็แปลว่าขอให้คนเล่นเกมคูนิโออีกแล้วเห็นตัวแล้วมันชอบคูนิโอทุกทีเลยโก Go Samkok จะมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันแล้วก็ ถามว่าสนุกไหมหมีก็โอเคอยู่นะเกมมันใช้ได้อยู่ไม่ได้แบบ เฮ้ยตัวแดงว่ะแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวแดงมันก็ต้องสุ่มอีกใช่ไหมถ้าสุ่มนี่ก็ โอ้ขาดอีก5เศษเองว่ะอยากได้ โอ้ไอ้ขุนพลเรื่องชื่อก็ตัว SSR นั่นแหละแต่ก็สุ่มใช่ไหมล่ะก็ยากอยู่ดีอะ อันนี้ก็ถามหมีนะเดี๋ยวนี่หมีได้ตั๋วมา3เดี๋ยวลองเปิดดิ ของเบ้งเด้ของเบ้งโชว์ไปหน่อยดิคือแม่งก็ออกแต่อะไรแบบเนี้ยเนี่ยไอ้เบ้งเฮก ไอ้อุยเอียอะไรพวกเนี้ย CC อ่ะ 90% เลยนะกูหมีบอกเลยไอ้ตัว SSR แม่งปั้นยากทำตัวธรรมดาดีกว่าครับถ้าเป็นสายฟรีนะแต่ถ้าเป็นสายเติมก็เอาพวกตัว SSR ไปเลยครับทำดาวแม็กๆไปเลยแค่นั้นเอง แล้วก็ขอให้คนเล่นเกมคูนิโอ Go Go Samkok อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ